ทางด้านของประธานรัฐสภานะคะและเลขาธิการพรรคประชาชาติก็ได้มีการลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ประสบภัยโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดแนะตั้งกรรมการกลางสอบสวนอย่างจริงจังเจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยให้มีวัตถุไวไฟในชุมชนหรือไม่พร้อมให้เยียวยาเพิ่มเติมจากกรอบกฎหมายค่ะ นายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานรัฐสภาพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคประชาชาตินำคณะลงพื้นที่ชุมชนตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเพื่อรับฟังปัญหาและให้กำลังใจผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตบ้านเรือนร้านค้าได้รับความเสียหายโดยได้เดินทางไปยังศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบเหตุและศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ศูนย์กีฬาตำบลมูโนะพร้อมทั้งพูดคุยรับฟังปัญหาจากประชาชนอย่างใกล้ชิดจากนั้นได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลสุไหงโกลกเพื่อเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่พักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลโอกาสนี้พันตำรวจเอกทวีได้เดินทางไปร่วมงานสวดพระอภิธรรมศพนายสมศักดิ์ชูโชติอายุ 75 ปีและนางอุทัยชูโชติอายุ 75 ปีที่วัดชนเฉลิมเขตซึ่งทั้งสองรายนะคะเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย
พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าทำไมจึงมีการปล่อยปละละเลยจากหน่วยงานที่รับผิดชอบคำถามขนาดนี้คือจะเยียวยาอย่างไรโดยเฉพาะความเสียหายต่างๆรวมถึงเรื่องอาชีพหากมีการเยียวยาตามระเบียบกฎหมายอาจจะน้อยไปไม่เพียงพอกับความเสียหายที่ประชาชนได้รับทั้งที่ไม่ได้ก่อบ้านเรือนที่เสียไปยังพอหาคืนมาได้แต่ชีวิตที่สูญเสียไปไม่สามารถเรียกกลับคืนได้ ซึ่งในพื้นที่มีกฎหมายเยียวยาฟื้นฟูประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบรัฐจะเยียวยานะคะเท่ากรณีปกติหรือไม่หรือต้องเพิ่มเป็นกรณีพิเศษและต้องมาดูถึงการอนุญาตให้มีวัตถุไวไฟในชุมชนเรื่องนี้ขอเสนอให้ตั้งกรรมการกลางนะคะโดยให้หน่วยงานกลางที่ประชาชนมีความไว้วางใจเข้ามาดำเนินการและตรวจสอบให้ชัดเจนค่ะ